อ่ะครับเดี๋ยวมาต่อกันเลยในประเด็นของมาร์คมาเกซครับ มาร์คมาเกซสุดสัปดาห์นี้ก็ ยังถือเป็นอีก หนึ่งในสุดสัปดาห์ที่ ไม่ใช่สนามของเขานะครับคือจริงๆที่ซิลเวอร์สโตนเองมาร์คมาเกซเองก็ถือว่าปวนเปลี่ยนปวนเปลี่ยนอยู่ในในกลุ่มหน้าได้ตลอดนะครับในอดีตนะในยุคที่เอ่อเฟื่องฟูจริงๆครับแต่ว่า พอเข้าสู่ ฤดูกาลที่ มันมันเป็นแบบนี้นะครับ มาร์คมาเกซเองก็ยอมรับก่อนที่จะ ตั้งแต่ก่อนที่จะแข่งขันกันที่ แอสเซนแล้วแหละนะครับเขาก็บอกว่าการกลับมาแข่งขันที่แอสเซนทั้งทั้งทั้งที่บาดเจ็บอยู่นะครับเพราะว่าซักเซนริงเนี่ยถอนตัวไปเป็นสนามเก่งของเขา พอเข้าสู่แอสเซนเนี่ยเขาบอกว่าต้องการเดินทางมาที่แอสเซนเพื่อที่จะ เก็บข้อมูลเท่านั้น นั่นคือสิ่งที่ผมพยายามบอกนะครับว่า แฟนๆของ Honda ต้องต้องทำใจเลยแหละว่า อาจจะไม่ได้เห็นโพเดียมหรือ top ห้า top สิบก็ยังยากในในช่วงครึ่งฤดูกาลหลังแต่ไม่ได้หมายความว่าเป็นไปไม่ได้นะครับมันอาจจะมีบางสนามที่มันเข้าทางแล้วก็ทำได้ดี ตอนนี้อเล็กซ์รินยังไม่กลับมาจากการบาดเจ็บนะครับก็ได้อีเคเลโกน่ามาขี่แทนนะครับคู่กับทากะนากามิขณะที่มาร์คมาเกสครับจับคู่กับโจอันเมียที่หายจากอาการบาดเจ็บมา มาเกสสนามนี้ครับ ความตั้งใจของเขาคือขี่เก็บข้อมูลและไม่เสี่ยงไม่แลกใดๆทั้งสิ้นนะครับ grid start ที่ทำได้ก็คือ grid ในอันดับที่ สิบสี่ สำหรับมาร์คมาเกสนะครับ ในรอบ sprint เองก็ไม่ดีนะครับส่วนใน ในรอบ sprint เนี่ย คือผมงงมากนะตอนระหว่างการแข่งขัน ออกสตาร์ท grid ที่ สิบสาม ก็ไล่อยู่ในกลุ่มนั้นอยู่ดีๆครับแล้วอยู่ดีๆปุ๊บผ่านไปไม่กี่รอบ กับ ผ่อนตัวเองลงมาขี่ตามหลังโจอันเมีย เหตุผลที่มาร์คมาเกส ขี่แบบช้าแล้วก็รอโจอันเมียเขาบอกว่าเขาตั้งใจรอนะตั้งใจรอให้โจอันเมียมาแล้วจะขี่ตามหลังเพื่อดูอาการของรถ นั่นเป็นสิ่งแปลกประหลาดนะในในมุมของผมนะ แล้วในรถแข่งของมาร์คเนี่ยครับ สนามเนี่ยครับ พอในรอบ main race นะครับ ช่วงออกตัวเนี่ยก็ไปชุลมุนครับ โดนปะทะแล้วก็ทำให้ winglet หน้ามันหายไป มาร์กเองก็ให้สัมภาษณ์ครับว่าจังหวะที่จังหวะที่พลาดล้มนะครับ จังหวะที่พลาดล้มเนี่ย เขาบอกว่า มันเป็นจังหวะที่เขาเองก็รู้นะครับว่า ช่วงท้ายเขาจะไม่เสี่ยงแล้วเพราะว่าความตั้งใจของเขาคือ ขี่เพื่อเก็บข้อมูลนะครับแล้วก็ control control ตัวเองเขาใช้คำว่า control my mind ก็คือ control เรื่องของความรู้สึกเรื่องของตัวเองให้ได้นะครับว่าไม่ให้ผลีผลามไม่ให้อะไรนะครับ เป็นเรื่องยากนะสำหรับตัวของมาร์กเอง เราเราจะได้เห็นว่า สีหน้าท่าทางการยิ้มแย้มของเขามันมันไม่เหมือนเดิมนะครับก็จะมีความเคร่งเครียดแล้วก็เก็บอารมณ์เก็บความรู้สึก ไว้แล้วก็การแสดงออกทางภาษากายที่ เวลาอยู่ในพิษ ท่าเดิน สิ่งต่างๆเหล่านี้ครับ มันมันไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของมาร์กนะครับ มาร์คมาร์เกซนะครับก็ให้สัมภาษณ์ เมื่อจบการแข่งขันนะครับเขาบอกว่าโอเคแหละถึงแม้ว่า ทุกคนจะมองว่าเขาล้มนะเขาบอกว่าการล้มครั้งนี้เนี่ยมันไม่ได้ทำให้เขารู้สึกว่าเขา หมดความมั่นใจนะครับ สนามเนี้ยความตั้งใจคือการกลับมาเพื่อ เพื่อเรียกคืนนะครับเรียกคืนความมั่นใจฟื้นฟูความมั่นใจกลับมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ครึ่งฤดูกาลแรกนั้นเจอมรสุมเยอะมาก เขาบอกว่าเขาค่อนข้างพอใจกับสุดสัปดาห์นี้ เป้าหมายคือฟื้นคืนความมั่นใจและพยายามค้นหาพื้นฐานของตัวรถ ในสุดสัปดาห์นี้นะครับมาร์คมาร์เกซถอยกลับไปใช้รถแข่งแบบพื้นฐาน แบบพื้นฐานตัวเริ่มต้นเลยนะครับ ของฤดูกาลนี้ก็คือไปถอยไปใช้รถแข่งที่เป็นเวอร์ชั่นแรกที่ใช้ที่สนามที่ปอร์ติเมา ขณะที่ ทากะนาคามิเนี่ยเราได้เห็น fairing ที่เป็นคอนเซปต์เดียวกันกับ เค ที เอ็ม ถูกส่งลงมาแต่ก็ยังไม่ได้ผล มาร์คบอกว่า ตอนนี้เขากลับมามั่นใจอีกครั้งแล้วหลังจากที่ผ่านการแข่งขันในสุดสัปดาห์นี้นะบอกว่าผมกลับมามั่นใจอีกครั้งหนึ่ง แต่เพื่อที่จะค้นหาพื้นฐานของตัวรถก็ยังคงต้อง ต้องการเวลาอีกหลาย race และอีกหลายสนาม และ อีกหลายเงื่อนไขของสภาพอากาศทั้ง track ฝน track แห้ง track เปียกอากาศร้อนอากาศเย็น นั่นคือสิ่งที่มาร์คมาร์เกซเขาบอกนะครับว่า ทำความเข้าใจกับพื้นฐานให้ได้ก่อนแล้วถึงจะรู้ว่ารถมันมีปัญหาอะไร แต่มาร์คเขาก็บอกว่า ถึงแม้จะล้มนะครับ แต่มันก็เป็นสุดสัปดาห์ที่มั่นคงและมีเสถียรภาพมาก ขณะเดียวกันเขาก็สามารถที่จะควบคุมตัวเองได้ มันก็จริงที่หลายคนอาจจะบอกว่าเอ้ยแต่นายล้มใน race นี่นะ ใช่มันล้มใน race ครับแต่ว่านั่นคือสถานการณ์ที่โชคร้ายซึ่งเกิดขึ้นได้ในการแข่งขัน วิงหน้าของของมาร์คหายไปข้างหนึ่งนะครับช่วงแรกมันเสียหายดังนั้นเนี่ยก็เลยสูญเสีย เรื่องของความนิ่งหรือว่า reliability ของตัวรถอย่างมากในเรื่องของเวลาที่ต้องเร่งออกจากโค้ง เร่งออกจากโค้งครับรถมันจะส่ายแล้วก็ตอนที่จะหยุดรถด้วยนะครับมันก็เป็นเรื่องยาก มาร์คบอกว่าพอช่วงนั้นเนี่ย โอเคต้องบอกตัวเองให้นิ่งไว้นะครับต้องขี่ภายในจังหวะของตัวเองให้ได้เหมือนตอนที่ซ้อมในวันศุกร์ แต่แล้วหลังจากนั้นปัจจัยหนึ่งที่ตามมาก็คือฝนมันตกนะครับพอฝนตกเขาบอกว่า ขอ ลดความเสี่ยงลงมาอีกนิดนึง แต่พอไปถึงโค้งนั้นปรากฏว่าน้ำมันเยอะนะครับแล้วก็พยายามจะเบี่ยงรถหลบแล้ว แต่ไม่ได้ก็เลยปะทะเข้ากัน เข้าไปที่ท้ายของ รถแข่งของเอ่อเอเนียบาสซินินีนะครับ สุดท้ายก็ต้อง retire สำหรับมาร์คมาเกส ต้องทำใจจริงๆสำหรับแฟนๆ Honda นะครับเพราะว่า รถแข่ง ในปัจจุบันเนี่ยครับคอนเซปต์มันยังหาไม่เจอ แล้วก็คือมันเหมือนมันหลงทางมาตั้งแต่สนามแรกนะครับหลงทางไปเรื่อยๆลองนู่นลองนี่ไปแล้วมันก็หลงทางไปเรื่อยๆ สุดท้ายเองก็ต้องถอยกลับไปอยู่ในจุดเริ่มต้นแล้วก็ให้ ให้บรรดานักแข่งคนอื่นๆนักแข่งที่อยู่ในทีม แอล ซี อาร์ นะครับโดยเฉพาะทากะนากากามิเนี่ยลอง ลองใช้ชิ้นส่วน ที่จะเริ่มต้นมองไปถึงการสร้างรถต้นแบบในฤดูกาลหน้า ว่าชิ้นส่วนเหล่านี้มันจะใช้ได้ไหม คือถ้าจะให้ผมมองนะครับ Honda เองเนี่ย คอนเซปต์รถ ชุดปัจจุบันเนี่ยครับมันเริ่มตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด มา สองพันยี่สิบสอง ตั้งแต่ที่ดึงโปเอสปากาโรมานะครับดังนั้นเนี่ยมันเป็น period ในการพัฒนารถที่ พวกเขาคงมองไปถึงเรื่องของการลงทุนที่สำคัญนะครับเพราะว่า คอนเซปต์รถเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าคุณจะเปลี่ยนเลยก็คืออ่าไม่ได้หมายความว่าอยากจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้ง่ายๆเลย มันใช้งบประมาณในการ ทำวิจัยนะครับงบประมาณในการ อยู่ในห้องทดลองงบประมาณในการทำทีมทดลองงบประมาณในการ ใช้กับมนุษย์นะครับก็คือพวกวิศวกรเหล่านี้โน้ตฮาวต่างๆมันมหาศาลมาก ดังนั้นไอ้รถเซตเนี้ยครับรถปัจจุบันเนี่ยมันอยู่ใน period ปีที่สาม ปีที่สามนะครับพวกเขาเอง ถ้าให้ผมมองนะเขาน่าจะยังคงใช้ ใช้พื้นฐานรถตัวนี้นี่แหละ เพราะถ้าเกิดมาร์คมาเกสบอกอย่างเงี้ยนะครับคือถอยกลับไป ดูพื้นฐานของตัวรถแล้วก็ค่อยเริ่มต้นใหม่นั่นหมายความว่ายังคงจะใช้พื้นฐานรถตัวนี้แหละ สำหรับปีต่อไป แล้วก็ค่อยดูว่ารถมันเป็นยังไงทำความเข้าใจให้มันถ่องแท้ จุดเด่นจุดด้อยมันเป็นยังไงนะครับแล้วก็ค่อยๆไปแก้เอาเพื่อสร้างรถต้นแบบสำหรับปีหน้าแต่ว่ารถต้นแบบปีหน้าก็ยังเป็นคอนเซปต์เดิม แต่ จะไปเปลี่ยนแปลงตรงไหน นั่นก็คำตอบมันจะยังไม่ได้ในวันนี้หรอกนะครับคำตอบมันจะ ค่อยๆออกมาให้พวกเราได้เห็นกันนะครับในช่วง อีกสิบเอ็ดสนามที่เหลืออยู่ถ้ามันเริ่มเห็นผลนะครับภายใน ห้าหก สนาม ผมว่ามันมันจะส่งสัญญาณที่ดีสำหรับแฟนๆ Honda นะแต่ถ้าเกิดผ่าน ห้าหก สนามไปแล้วเนี่ยยังไม่ดี ปีหน้าก็อาจจะยังคงเป็นงานยากสำหรับ Honda อยู่ นะครับนั่นก็เป็น บทวิเคราะห์แล้วก็มุมมองของ Motorsport Live นะครับสำหรับประเด็นของ Honda โดยเฉพาะ Marc Marquez นะครับส่วนอนาคตของ Marc Marquez เนี่ย มีหลายคนก็พยายามแทงคำถามเข้าไปครับว่าจะยังไงกันแน่เขาก็บอกว่าปีหน้าจะยังอยู่กับ Honda แน่นอน นะครับปีหน้าจะยังอยู่กับ Honda แน่นอนแล้วก็อยู่เพื่อที่จะพัฒนาโปรเจกต์ รถแข่งสำหรับฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ไปด้วยกันแล้วหลังจากนั้นค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นยังไง ขอสู้ต่อ ในคำรบที่สองนะครับ นั่นก็เป็นประเด็นของมาร์ค มาร์เกซครับมา จบแล้วนะครับจบแล้ว
เมื่อคนกับรถ รวมกันเป็นหนึ่ง เร็วดั่งใจ พุ่งไปกับความเป็นหนึ่ง Born to be one All New Yamaha อาร์ สิบห้า.